สวัสดีครับ ผมเติม เพ็ชรน้ำแดงครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนมกราคมแล้วนะครับ ใกล้ๆจะสิ้นเดือนแล้วนะครับ พวกเราก็คงทราบข่าวดีในเรื่องการขยายอายุไปแล้ว แล้วก็รอจังหวะเวลาที่จะเข้านำรถไปจดทะเบียนนะครับ ซึ่งภายในเดือนมกราคมนี้ ตามที่ร่างของอธิบดีกรมการขนส่งทางบก ได้มีสเกดูเอาไว้ว่าจะมีการจดทะเบียนรถนะครับภายในเดือนมกราคม 2564 เบื้องต้นนะครับ ก็แต่ว่าต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษาที่ก่อนนะครับ ซึ่งกระผมก็ตามอย่างใกล้ชิดนะครับ ว่าจะประกาศในราชกิจจาเมื่อไหร่ <laughs> แต่ก็วันนี้วันที่ 27 แล้วก็ยังไม่ได้ประกาศในราชกิจจานะครับ แล้วก็มีการเซ็นนะครับอนุมัติในเอกสารหลายฉบับ 4-5 ฉบับ แต่การที่ผมไม่เอามาเปิดเผยในหน้าที่นี้ก็เพื่อว่าช่องของผมนี่เป็นช่องที่จะยึดหลักของการประกาศในราชกิจจาเป็นหลักนะครับ เพราะไม่ต้องการที่จะให้พวกเราสับสนนะครับ คือจะประกาศครั้งเดียวเป็นมาตรฐานไปเลย เพราะว่ามันเป็นคำอ่านออกเสียงนะครับ เพราะเราในขณะขับรถเนี่ยคงจะมานั่งดูกันไม่ได้ก็ถือว่าฟังนะครับ ก็เป็นกฎหมายเสียงแล้วกันนะครับ กฎหมายเสียงนะฮะ เมื่อไม่ประกาศในราชกิจจานุเบกษาก็ไม่สามารถที่จะเอามาเป็นหลักฐานได้ เพราะว่าบางทีก็อันหนึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไข แต่ว่าเมื่อประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วเนี่ย การแก้ไขก็คงต้องใช้เวลานะครับ ก็ต้องปฏิบัติไปตามนั้นก่อน จนกว่าว่ามีการแก้ไขเป็นทั้งระบบนะครับ เพราะฉะนั้นก็ข่าวณปัจจุบันนี้ท่านก็สามารถติดตามทางเพจของสมาคม อยากให้เน้นนะครับว่าช่วยการติดตามตามเพจของสมาคม ที่เขาได้ทำกิจกรรมเป็นที่ประจักษ์นะครับ เป็นที่ประจักษ์ ไม่ว่าจะเป็นสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพกับรถรับจ้างสาธารณะของคุณวรพล ต้องขอประทานโทษที่ต้องเอ่ยนามท่านนะครับ เพราะว่าท่านได้ทำกิจกรรมเป็นที่ประจักษ์แล้วนะฮะ และก็สมาคม ของ ท่านสนิทใจเที่ยงนะครับซึ่งก็ได้ ทำกิจกรรมเป็นที่ประจักษ์นะครับก็ขอให้ติดตามกันนะครับ ขอให้ติดตามกันเพราะว่าท่านเหล่านี้จะมีข้อมูลเชิงลึก จำเป็นบางครั้งที่ต้องอาศัยเอกสาร เมื่อ หลายปีที่ผ่านมาเป็นตัวประกอบ นะครับ เพราะว่ามันมีความสำคัญ พอเวลาผ่านไปถ้าเราไม่มีเอกสารประกอบ การไปอ้างนู่นนี่นั่นนี้จะมีปัญหา เพราะว่าเมื่อเราไม่ติดตาม กันต่อเนื่องเนี่ย การอ้างอะไรจากส่วนราชการก็ดีเนี่ย มันจะทำให้เราต้องคอยตามอยู่ตลอดเวลา นะครับแต่ถ้าเรามีข้อมูลเชิงลึก และติดตาม สิ่งเหล่านี้อยู่ตลอดเวลานี้ก็ จะต้องไปโต้แย้งจะไปแก้ไขข้อกฎหมายกัน นะฮะ อันนี้ก็ขอให้พวกเราทำความเข้าใจ และอย่างที่ผมเคยเรียนมาเสมอว่า ขออย่าไปมีทิฐินะครับ ว่า ผมต้องทำและท่านจะตามผม อะไรพวกนี้นะครับขอยึดถือว่าสิ่งใดที่ใครก็ตามนะครับ ทำแล้วท่านได้รับประโยชน์ ก็ขอให้ตามเข้าไปนะครับเพราะว่าประโยชน์อันนี้เป็นประโยชน์สาธารณะนะครับประโยชน์สาธารณะอย่าไปมีทิฐินะครับเป็นการไปร่วมทำกิจกรรมนะครับเป็นร่วมทำกิจกรรมเพราะบางเรื่องนี้มันเป็นผล จากที่ท่านได้เองแล้วคนอื่นก็จะได้ด้วยนะครับคนอื่นก็จะได้ด้วย และท่านก็ไปเป็นผู้ประกอบ ฉากนะครับไม่จำเป็นต้องไป present ไม่จำเป็นต้องไป อภิปราย อะไรพวกนี้นะครับเพราะว่า เท่าที่ผมติดตามกิจกรรมมานี้ ท่านนายกสมาคมที่ผมเอ่ยนามมาทั้งสองท่านนี้ท่านได้ผ่าน เวทีนะครับ ในการอภิปรายกับส่วนราชการในระดับกระทรวง ในระดับรัฐมนตรีมาแล้วนะครับผมต้อง ก็ไว้ใจท่านได้นะครับไว้ใจท่านได้ และก็ส่วนหนึ่งการ backup ข้อมูลนะครับการ backup ข้อมูลเนี่ย ก็ ผมก็อย่างที่ผมบอกว่าผมจะ backup ข้อมูล ให้กับทุกคนนะครับที่ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะ และก็สร้างเป็นบรรทัดฐานให้กับอาชีพอันนี้ ก็ จะทำให้ท่านอยู่แล้วนะฮะสร้าง สองท่านและก็ จะพยายามสนับสนุนองค์กรอื่นด้วยแต่ว่าต้องพยายามไปพัฒนาให้เป็นในรูปของสมาคมไม่ได้นะครับเพราะว่าต่อไปนี้เราจะเดินในรูปของสมาคมอย่างเข้มข้น นะครับ มันจะมีผลทางด้านการปกป้องทางด้านการกฎหมายเพราะว่าพอเป็นสมาคมแล้วการท่านจะประชุมอะไรถึงแม้จะอยู่ในสภาวะการฉุกเฉินเนี่ยก็ สมาคมนี้ยังสามารถปกป้องท่านได้นะครับสามารถประชุมได้อะไรได้ก็ขอติดตามสำหรับ วันนี้ก็มีสมาคมของท่านวรพลแกมขุนทดนะครับเพื่อ จะไปขอความกระจ่างชัดเกี่ยวกับเรื่อง การตรวจสภาพรถที่จะต่ออายุ นะครับจาก9ปีไปเป็น12ปีนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ยอมรับว่า มันก็เป็น ข้อกำหนด นะครับทางด้านกฎหมาย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นของคนในอาชีพหรือว่ารถทั่วไปก็ต้องมีการตรวจสภาพนะครับ ทีนี้ต้องเป็นที่ยอมรับกันว่าเมื่อรถตรวจสภาพที่อายุการใช้งานมาหลายปีแล้วเนี่ย การปฏิบัติตามข้อกำหนดเป็นมาตรฐานเนี่ย ก็ต้องไปดูในรายละเอียดว่าเอาอะไรจะเป็นตัวยึดเป็นมาตรฐาน นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บางเรื่องที่มันเป็นทางด้านกายภาพนะครับเช่นตัวสีรถก็ดีตัว แอร์ระบบอากาศก็ดีเลยพวกนี้ผมคิดว่ามันก็เป็นทางด้านกายภาพพวกเราก็สามารถที่จะ มองเห็นด้วยตาเปล่ากันได้นะครับ แต่บางเรื่องเนี่ยซึ่งมันต้องผ่านในระบบ การควบคุมที่ต้องใช้ระบบเข้ามา ร่วมนี่โทษนะครับ โดยเฉพาะคอมพิวเตอร์เนี่ยก็ มันก็จะมีทางด้านเทคนิคเข้ามาเพราะว่ามันต้องเกี่ยวเรื่องกับองค์ประกอบเพราะฉะนั้น ก็ต้องไปดูในรายละเอียดกันนะครับ ซึ่งตอนที่ดูแล้วก็ยอมรับว่าค่าที่เราน่าจะมีปัญหาคือ การควบคุมการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก็ไฮโดรคาร์บอนนะครับ ซึ่งก็ต้องไปดูในข้อกฎหมายกันให้อย่างชัดเจนนะครับว่า ในเรื่อง การกำหนดมาตรฐานควบคุมการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซไฮโดรคาร์บอน ของรถยนต์ที่ใช้ ฟังให้ดีนะครับฟังให้ดี ของรถยนต์ที่ใช้เครื่องยนต์ชนิดเผาไหม้ภายใน ที่มีการจุดระเบิดด้วยประกายไฟและใช้น้ำมันปิโตรเลียม เป็นเชื้อเพลิง โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงมาตรฐานการปล่อยก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์และก๊าซไฮโดรคาร์บอนของรถยนต์ที่ใช้ เครื่องยนต์ชนิดเผาไหม้ภายใน ที่มี การจุดระเบิดด้วยประกายไฟ และใช้น้ำมันปิโตรเลียมเป็นเชื้อเพลิงนี่ครับคือสาระสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะ ก็ซึ่ง มาตรฐานของกรมการขนส่งทางบกก็เขาคงจะจำเป็นนะครับที่ต้องเอามาตรฐานของประเทศ ซึ่งการควบคุมมลพิษนี้ก็อยู่ในกระทรวงทรัพย์นะครับ ก็อย่างที่เราเคยผ่านกิจกรรมมาแล้วว่าไปดูกันที่กระทรวงทรัพย์แล้วนะครับกระทรวงทรัพย์ก็โอเคแต่ว่าก็ให้อยู่ภายใต้เงื่อนไขและหลักเกณฑ์นะครับทีนี้ของเรานี้ในปี 2557 ซึ่งเป็นการประกาศอัตรามิเตอร์ครั้งสุดท้ายนะครับ อันเป็นผลมาจากการแต่งตั้งคณะทำงานในปี 2556 นะครับซึ่งในปี 2556 นี้ เราใช้เชื้อเพลิงที่เราอ้างอิงในอัตราค่าโดยสารนี่เป็น NGV นะฮะ NGV เพราะฉะนั้น การใช้น้ำมันปิโตรเลียมนี้นะครับเราใช้ ในการ เริ่มต้นครั้งแรกนะครับในการจุดระเบิดครั้งแรก แต่การใช้เต็ม วันในการที่เราปฏิบัติงานนี้เราใช้ NGV นะฮะ ก็ วันนี้ทางท่านนายกวรพลก็ไป ขอทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็อยากให้พวกเราไปช่วยกันสนับสนุนนะครับไปแสดงพลังนะครับ เพื่อจะหาข้อยุติในเรื่องของการ พิจารณาการกำหนดมาตรฐานการวัดนะครับการวัด ว่าเราจะวัดโอเคครับวัด และเราจะ ในการปฏิบัติจริงๆนี้ เราไม่ได้ใช้ปิโตรเลียม คือน้ำมันเบนซินคือเราไม่ได้ใช้นะครับเราไม่ได้ใช้เราใช้ NGV นะฮะเพราะฉะนั้น ผลของมันนี้ควรจะเป็นอย่างไรก็ การที่เราไปทำความเข้าใจกับส่วนราชการซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดี นะครับให้เขา นะครับพิจารณาตามข้อเท็จจริงนะครับข้อเท็จจริงคือท่านไม่ได้ใช้ปิโตรเลียมวิ่งนะครับแต่ท่านใช้ NGV Natural Gas นะครับ Natural Gas นะครับซึ่งมีผลในการปล่อยค่า CO2 ออกมานี้เท่าไหร่ไฮโดรคาร์บอนนี้เท่าไหร่นะครับทีนี้การตรวจนี้เท่าที่ฟังดูและก็ผมก็ไปสังเกตการมาบ้างนะครับก็ ก่อนที่ท่านจะเข้าไปตรวจนะครับก็ให้เตรียมรถให้เรียบร้อยนะครับให้เรียบร้อยทางกายภาพและโดยเฉพาะเชื้อเพลิงเนี่ย คือควรจะใช้น้ำมันเบนซิน 100% ในระดับพรีเมียมเลยนะในระดับพรีเมียมสักวิ่งไว้สัก 2-3 วันนะครับวิ่งไว้ 2-3 วัน แล้วก็เข้าไปตรวจนะครับทำความสะอาดระบบท่อนะฮะให้ดี นะครับแล้วก็ระบบจุดระเบิดนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาใช้ ระบบการเผาไหม้ที่ใช้ประกายไฟในการจุดระเบิดนะฮะตัวนั้นก็ จะเป็นตัวช่วยให้ท่านได้ รอดพ้นตัวนี้ทีนี้สำหรับวันนี้ก็ ถ้าในขณะนี้ที่ผมอัปโหลดขึ้นไปทันก็อยากให้พวกเราไปแสดงพลังกันนะครับไปเลยครับไปเพราะท่านไม่เป็นแค่ไปแสดงพลังเพราะว่าท่านนายกสมาคมวรพล แกมขุนทดท่านมีข้อมูลเชิงลึกอยู่แล้วซึ่งบางส่วนก็ ผมก็ ให้การสนับสนุนอยู่แล้วนะครับก็ให้พวกเราได้ไปแสดงพลังกันนะครับเพื่อหาข้อยุติหาหลักการทำความเข้าใจ เพราะว่าการที่ท่านไปโต้ตอบกันเป็นรายคนมันไม่ได้ประโยชน์เท่าไหร่เลยครับ แต่การไปแสดงพลังกันเนี่ยให้เขาได้เห็นว่า สิ่งที่ท่านทำอยู่มันยังไม่ค่อยถูกต้องนะเพราะมันมีหลักกฎหมายอยู่นะครับผมเชื่อมั่นว่าผ่านนะผ่านแต่ว่าต้องการแสดงพลังนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งในด้านการกิจกรรม ของอาชีพนะครับของอาชีพ สำหรับ ผมจะไลฟ์อีกทีก่อนสิ้น เดือนนี้นะครับเพราะว่า น่าจะ เมื่อได้ประกาศในราชกิจจาแล้วนะครับก็จะมาบอกไปทั้งหมดเท่าที่ดูแล้วผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับเพราะว่า หลายเรื่องนี้เขาก็เซ็นมาหมดแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่ประกาศในราชกิจจาซึ่งผมดูแล้วก็โอเคครับ ก็น่าจะผ่านหมดนะครับสำหรับคลิปนี้ก็วันนี้ถ้าทันที่ผมอัปโหลดขึ้นเลยพวกเราไปทันก็ให้ช่วยกันไปนะครับช่วยไปแสดงพลังนะครับ อย่างที่บอก ประโยชน์ท่านได้ด้วยประโยชน์คนอื่นได้ด้วยและก็เขาก็ได้ด้วยนะครับก็อย่าไปมีทิฐินะฮะอย่าไปมีทิฐิไปร่วมกันนะครับไปเสียเวลาครั้งเดียว ก็ได้กันทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ